ครับมื้อน,นี่มีอยากตัวแม่มีครบหนึ่งจ้ะแม่ลูกพูดจ้ะสอสิริชัยฟ้ามบริการขนส่งงนอควายทั่วประเทศประสบการณ์การขนส่งนอควายมากกว่าสามปีบริการพี่น้องแบบวิไอพีเลยรวดเร็วทันใจแถมยังมีบริการเก็บเงิ่นปลายทางโอนเงั่นให้พี่น้องทันทีสนใจใส่บริการเบอร์โทรศัพท์0 9 9ย์7 7 2 0 1หนึ่งหาเจเจและ 062-584-6977รับร่องบอผิดหวังพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชงนะประภาฟัมเมื่อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาไว้คือเก่าหร้อครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบวันได้พลาดคลิปดีๆนะราคาับไว้ตึกๆไปเบิ้งกันเลยครับ ม,มื่อนี้เขามาเบ่งไว้แม่ลูกสวัสดีครับแม่สวัสดีจ้าพิกัดเขาอยู่ใส่เกาะอยู่บ้านหนองทุม่มตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้าครับเม,ม,มื่อนี้นี่มีจักาตัวเมี่ยมีครบหนึ่งจ้าแม่ลูกผู้จ้าแม่คำแบ่งเนาะจ้าแม่คำแบ่งแม่คแบ่งบ้านหนองทุ่มเรามีควยแม่ลูกตัวหนึง่ง ลูกได้จากมือแล้วครับเนี่ยได้ยี่สิบเกตยี่สิบแปดมือเนี่ยแหละจ้าลูกตัวผู้มาเบิ้ลตัวแม่กันพี่น้องตัวแม่ยเราซื้อว่าแม่แม่อย่างนี้แม่ไหมจ้าแม่ไหมความสูงเดยดเม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนี่ยแหละจ้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวลูกเราเนี่ยเป็นพอ่อพันบ้านจริงจ้าพ่อ้านเราได้ลูกจกวกตัวแล้วแมมเนี่ยไอตัวเดียวเนี่ยละจ้าตัวเดียวตับตัว,ตวน่อยอันนี้ลูกไซส์ราคาเดี๋ยว่เปิดได้เท่าไหร่เก้าสิบเก้าจ้าเก้าเก้าหมื่นเก้าพันทีจ้า 99, 000, ราคานีตอรองด้บ่แม่ต่อได้อยููนิตน่อยจ้ะครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ0 8 2ครับ3737จ 3, 3 6าจ้กาะจิงกางมหาแม่คำแบงได้อันนี้กับทรงพีจากกิโลแม่ทรงพีร้อยโลขึ้นกันนะจ้ะทอกันเนาะจ้ะครับกังสนใจกับจิงกลางมหาแม่เราได้ ทันเขาไว้สมิกรณ์พอกันคลิปหนะ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ